ได้แล้วบ่
เออสั่งหน่อยแค่นี้
บ่
อะไรมาไหน เช้าเช้าแบบนี้ละ ปลาดึงไปกิน
อันตั้งแต่ได้ปลาใหญ่บ่ ปลาใหญ่ติดนะ
เออเขาจะหุ่นละเดียวหุ่นละ เอาแบบนี้บ่มันแก่เลย
อันนะอย่าให้มันหลุดไป
โอ้
ปลาแนวเนี้ย
กินมิน เด็ดมาเป็นยัง
มัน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 หลุดไปแล้วมันพาหมูหนีบัดเถอะ ปลาแนวเนี้ย
กินมินเลยเดี๋ยวปลาคาด มันปลาคาดจนละแล่นมาจนฮอตตะกองเบ็ดขันนี้แล้วเว้ย
โอ้
นะเตรียมโยนที่ตักลงไปแล้วนะ ล้อก็เปิดบ้านเอ็นเอ็นเอ็นอยู่เล่นอยู่
อืม
หล่อนก็ซักคาดเกิดปลาคาด
ปากซีกนะ
นั่นเลย อืม กินมินกินมุ้ย
ครับ
แล้วเป็นหมาละ
โอ้ผมมาถ่ายคลิป ซื่อๆ
โอ้
มาถ่ายคลิปรอเบิ่งปลาใหญ่นะ
ดีดี โอ้ยมันมีแล้วมันบานน้อยก็ได้จากตัว ติดขึ้นมาเลย รีบบูเต้นหนึ่ง
อ๋อ
หน้านั้นปลากินดีใจมันยังไม่ค่อยเอากันเลย
เมียน
เวลาโอ้ดึงกันไม่อยู่ไม่เท่าเลย มาบางสามสี่มื้อมันลงอยู่ที่เบิ้งเขาดึงกันไม่ยุ่งว่าย่างเวียนที่กันเล่นที่เบ็ดอยู่ วันนี้เงียบจะไข่ได้ตัวแล้ว
โอ้ได้ ได้โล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 นึงได้อยู่ โลกว่า อันมงตินะ
แม่นเหมือนกัน แล้วคุณแบบนี้มันอะไร
อืม เอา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 ด้วย เอาด้วย เอาเอา เอา <laughs> เอาเอาเปิดแล้วเอา สูงแล้ว เว้นโตทอด หาตัวคิด นาน โอ้ดอ
ปลาอ้าวยังดีกว่าปลาโออยู่หรอก
โอ้เราเดี๋ยวนึงเนี่ย <laughs> จากแอลเปลี่ยนเป็นโอแล้วดิ
เช้านี่ปลาโอแล้ว เอ้ย วานนี้ก็เรียกว่า
วานนี้ก็ลมแฮงที่อยู่เนี่ย
โอ้ อยู่บ้านยังไม่ได้ขึ้นมาเตรียมตัวขึ้นมาเมื่อคืนนี้มาบ่ได้มาครับ
โอ้
หอเข้าหอน้ำเรียบร้อยขึ้นมาฝนเล็ดไล่ก็เลย
บ่ขึ้นมา
เก็บของเข้าบ้านคือเก่า
อืม
โอ้มันตกจนนะสี่โมงห้าโมง มันขึ้นมากับฟ้ามืดตึ้มอยู่ยามมันหำหัวตอนเมื่อคืนนี้เดียว
อย่างนั้นครับ โอ้ผู้สาวใดน้อ
ฝนให้ลมเมื่อคืนนี้
แง่บ่เบิดแล้วติมันคือนิ่งจังเดะ
มันก็เบิดไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
นั่นน่ะ
ขึ้นมามันก็อย่างแดงเพราะว่าตีไปบันโดนเนี่ย เบิดบ่เบิดก็นิ่งอยู่ทำนี้ละ
บ่
นิ่งอยู่จนเบิด มันบ่มีตอดมีลิ้นนะ
อืม
มันบ่ใช่กดเมื่อเช้านี้มันก็มันกดมันก็ดีแต่มันนิกนิกนิกน้อยๆมันก็เลย แล้วมันเสาดินมันก็เลย
อ้าวได้เอาเสื้อกันฝนมาบ่น้อเนี่ย
ใส่บังลมได้ ของเราก็หิ้ม หิ้มเหมือนไว้นี่เนี่ย เข้าคม คมของไปกลางหลบฝน บังลมได้ได้มาอยู่ที่โอ้ยโกกซ้ายโกกขวามันจนสั้นหมด
บ่
อ๋อมันทำ หลบไปอยู่ทางนึงมันก็มาอีกทางนึงเดี๋ยวล่ะมันบ่มันมาทางเดียวอ่ะ
อืม ครับ
เดี๋ยวก็ซัดซ้ายเดี๋ยวก็ซัดขวาเดี๋ยวก็สั้นหมดเลยเรียกหมดอ่ะ ก็ต้องหาทางหนีก่อน
โอ้โหเอารถขึ้นไปไว้เทิง ยัน
บอกให้เอาไว้ไปไว้ถึงก่อนก็ได้
มึน